สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่เกษตรจิ้มฟาร์มนครสวรรค์นะครับ ผู้นำเข้าไก่สายพันธุ์โกเซมฟาร์มเกรด วี ไอ พี นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับสายเลือดโกเซมฟาร์มที่เกษตรจิ้มฟาร์มของนครสวรรค์ของเรานะครับ ชุดนี้พ่อก็จะเป็นลูกชายของแบ็กดากอนนะครับ ส่วนแม่ก็จะเป็นลูกสาวของเทาลอนนี่ บวกหยกคีรีปินคีรีนะครับ วันนี้ก็เอาของดีมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สาม ห้า สาม เกษตรจิ้มฟาร์มนครสวรรค์ ยินดีบริการให้ทุกท่านนะครับ ที่นี่รับประกันว่าเป็นสายเลือดโกเต็มฟาร์มเกรด วี ไอ พี ของแท้แน่นอนนะครับ รับประกันมีเบอร์มีหมายเลขทุกตัวนะครับ ท่านใดชื่นชอบสายเลือดโกเซมฟาร์มก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สาม ห้า สาม เกษตรจิ้มฟาร์มนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ